ประวัติแม่ชีบุญเรือน โตงบุญเติม คุณแม่บุญเรือนเกิดที่คลองสามวาอำเภอมีนบุรี ต่อมาบิดามารดาของท่าน ได้ย้ายมาอยู่บางประกอบอำเภอราชบูรณอยู่ในละแวกบ้านชาวสวน มีฐานะอาชีพเป็นชาวสวนคุณแม่เติบโตมาในละแวกบ้านที่ตำบลบางประกอบ คุณแม่บุญเรือนได้รับการอบรมให้มีความสามารถในการทำหน้าที่แม่บ้าน และงานบ้านจนมีความสามารถทำกับข้าวที่มีรสโอชาหลายอย่างอาทิน้ำพริก ท่านปรุงได้อร่อยมากอาหารไทย พวกต้มและแกงหลายชนิด ท่านทำได้อย่างดีและมีความสามารถในการตัดเย็บเสื้อผ้า สามารถตัดผมและโกนผมของท่านเอง โดยไม่ต้องให้คนอื่นช่วย เมื่อมีอายุพอสมควรคุณแม่บุญเรือน สมรสกับสิบตำรวจโทจ้อยตรงบุญเติม อยู่กินกันฉันสามีภรรยาตลอดมา โดยสิบตำรวจโทจ้อยเป็นตำรวจ ประจำสถานีตำรวจนครบาลสัมพันธวงศ์แต่ไม่มีบุตรธิดาด้วยกันเลย ท่านเป็นผู้มีอุปนิสัยเปี่ยม ด้วยความเมตตากรุณาปราณีแก่บุคคลที่ได้รู้จักพบเห็น แต่ทว่าท่านก็เป็นคนที่ค่อนข้างดุอยู่บ้างพูดเสียงดังกังวาน เด็ดขาดและจริงจังคือท่านพูดจริงทำจริงตลอดเวลา ที่สำคัญคุณแม่บุญเรือนมีอุปนิสัยชอบการทำบุญ ถือศีลห้าเคร่งครัดภาวนาสวดมนต์ฟังธรรมตั้งแต่เด็ก เมื่อเติบโตท่านได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมทำวิปัสสนากรรมฐาน ฝึกจิตให้เป็นสมาธิแน่วแน่เกิดปัญญาแจ่มแจ้ง ในธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนในที่สุดท่านได้ลาสามีออกบวชขณะยังครองชีวิตร่วมกับสามี ด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้ไปฟังพระสวดมนต์ฟังธรรมที่วัดสัมพันธวงศ์บ่อยๆ ฝึกสมาธิวิปัสสนากรรมฐานจนความเลื่อมใสมากขึ้นจึงลาสามีออกบวชเป็นชี อยู่ปฏิบัติธรรมที่วัดสัมพันธวงศ์ได้ภาคเพียรฝึกหัดวิปัสสนากรรมฐาน ปฏิบัติอยู่ที่ศาลาวัดด้วยความกล้าหาญเข้าใจปลอดโปร่งในธรรม รักความสงบประกอบการกุศลช่วยกิจกรรมวัด ระหว่างที่บวชอยู่นี่เองด้วยความตั้งใจจริงในการบำเพ็ญปฏิบัติ ว่ากันว่าคุณแม่บุญเรือนได้สำเร็จในจตุตฌานหรือฌานสี่ ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จในงานบุญประการสำคัญ เป็นบันไดที่สำคัญในการก้าวเข้าไปสู่อภิญญาหกประการ การสำเร็จจตุตฌานเป็นการฝึกจิตที่ทำได้ยาก แต่คุณแม่บุญเรือนก็ทำได้สำเร็จเรียบร้อย เหตุการณ์ตอนที่ท่านจะบรรลุธรรม คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมเคยเล่าถึงเหตุการณ์ ตอนที่ท่านจะบรรลุธรรมไว้กับนายสุวรรณทองนาค บ้านอยู่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้บวชเป็นพระที่วัดอาวุธวิกสิตารามว่า ท่านตั้งใจจะขอปฏิบัติธรรมให้สำเร็จอยู่ที่ศาลาวัดสัมพันธวงศ์เป็นเวลา เก้าสิบ วัน โดยถือศีลแปดบวชเป็นชีนั่งสวดมนต์ภาวนาเจริญวิปัสสนา ตามแนวทางของท่านเจ้าคุณพระมหารัชมังคลาจารย์ เจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ในสมัยนั้นการปฏิบัติธรรมดำเนินไปจนล่วงเข้าวันที่ แปดสิบเก้า ก็ยังไม่สำเร็จธรรมหรือเห็นธรรมแต่ประการใดจึงคิดท้อใจ กลับบ้านที่บ้านพักตำรวจปทุมวันได้พบกับสิบตำรวจโทจ้อยผู้เป็นสามี คุณแม่บุญเรือนจึงอาบน้ำนุ่งขาวห่มขาวเตรียมตัวไหว้พระสวดมนต์ ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเดือนหกขึ้น สิบสี่ค่ำปีพุทธศักราช ส องพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ตรงกับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จากนั้นคุณแม่บุญเรือนก็ได้แลเห็นโยมมารดาและหลานๆนอนหลับกันหมดแล้ว โยมมารดานั้นมีอาการกรนส่วนหลานๆก็มีอาการละเมอบ่นพึมพำและกัดฟันกรอดๆรู้สึกเกิดธรรมสังเวชเบื่อหน่ายต่อสภาพอย่างนั้นขึ้นมาในขณะนั้น ท่านจึงคิดอยากหลีกหนีเสียชั่วคราวครั้นแล้วคุณแม่บุญเรือน ก็ได้นั่งสมาธิกรรมฐานในห้องพระจนกระทั่งถึงเวลาประมาณตีสอง ก็มีอาการแน่นหน้าอกอึดอัดหายใจไม่ออกคล้ายกำลังจะตาย จึงตั้งสติว่า ถ้าจะตายก็ขอให้ตายในตอนนี้เถิดจะได้หมดเวรหมดกรรมธรรมก็ยังไม่ได้บรรลุเลย น่าอัศจรรย์ยิ่งนักเมื่อคุณแม่บุญเรือนคิดดังนี้เท่านั้น อาการทุกขเวทนาทั้งปวงก็พลันหายไปสิ้นบังเกิดความสว่างขึ้นมาทั้งตัว มีความใสสว่างอย่างสุดที่จะประมาณรู้ชัดว่าตนเองบรรลุอภิญญาถึงห้าอย่าง มีพระธรรมเข้าประทับเมื่อนึกอยากรู้อยากเห็นอะไรก็รู้แจ้งแทงตลอดสว่างไสวไปหมด และยังได้อิทธิปาฏิหาริย์อีกด้วยจากนั้นเมื่อคุณแม่บุญเรือนบรรลุธรรมแล้ว ก็ได้นั่งกรรมฐานต่อไปอีกจนกระทั่งเวลาใกล้ตีห้ารุ่งเช้า ได้คิดถึงวัดสัมพันธวงศ์จึงตั้งจิตอธิษฐานขอให้เข้าไปนั่งในศาลาวัดสัมพันธวงศ์ พอสิ้นอธิษฐานแล้วหลับตาลงก็คล้ายกับหัวได้หกกลับไปเบื้องหน้าคล้ายกับตีลังกา เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งก็ปรากฏว่าตัวเองได้เข้ามานั่งอยู่ในศาลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประตูศาลาวัดยังคงปิดใส่กุญแจอยู่คุณแม่บุญเรือน จึงได้ร้องเรียกให้พระภิกษุสามเณรซึ่งอยู่ในบริเวณนั้นช่วยไขกุญแจเปิดประตูให้ที เมื่อเรื่องที่คุณแม่บุญเรือนหายตัวมาปรากฏอยู่ในศาลาวัดแพร่หลายออกไป ก็มีพระเณรแม่ชีอุบาสกคุณแม่ต่างก็มารุมล้อม โจษจันกันเซ็งแซ่ด้วยความตื่นเต้นอัศจรรย์อย่างเหลือที่จะกล่าวได้ไปตามๆกัน ต่อมาคุณแม่บุญเรือนท่านได้อธิษฐานหายตัวจากศาลาไปเขาวงพระจันทร์ ท่านได้พบพระผู้วิเศษที่นั่นและได้รับพระธาตุหนึ่งองค์จากพระองค์นั้น กลับมาพระธาตุยังกำอยู่ในมือเป็นพยานแก่ตัวท่านเองว่ามิได้ฝันไป หลังจากนั้นท่านก็มิได้แสดงฤทธิ์อะไรที่เป็นไปในลักษณะการแสดงให้คนชมอีกเลย เว้นแต่อยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็น คำอธิบายที่ยืนยันประจักษ์ว่าคุณแม่บุญเรือนบรรลุอภิญญาหก มาจากประสบการณ์ของคณะผู้ร่วมบุญกับท่านและที่มาขอให้รักษาโรคภัยไข้เจ็บ รวมถึงการได้เห็นการกระทำที่เป็นอิทธิปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่างมากมาย การอธิษฐานให้ต้นมะม่วงต้นเล็กให้ออกช่อภายในคืนเดียวการย่นย่อหนทางยาวให้สั้น เป็นต้น ด้วยจิตที่มีกำลังเข้มแข็งอธิษฐานธรรมของคุณแม่บุญเรือน ทำให้เกิดปรากฏการณ์ศักดิ์สิทธิ์หลายครั้งอาทิ ท่านได้อธิษฐานธรรมประจุพระพุทธรูปและพระเครื่องสำคัญ การสร้างพระพุทโธองค์ใหญ่ซึ่งได้ทำพิธีหล่อสร้างที่วัดสัมพันธวงศ์ อัญเชิญไปถวายวัดสารนาถธรรมารามอำเภอแกลงจังหวัดระยอง การสร้างพระพุทโธองค์เล็กพระเครื่องที่ลือเลื่องของวัดอาวุธวิกสิการามบางพลัดนอก คุณแม่บุญเรือนได้ร่วมสร้างและทำพิธีอธิษฐานกันยายน สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสี่ จำนวน หนึ่งแสน องค์ พระนี้ปรากฏว่าได้กลายเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ในระยะต่อมาเป็นอันมากทั้งด้าน เมตตามหานิยมป้องกันภัยแคล้วคลาดเจริญโภคสมบัติกำจัดโรคร้าย การอธิษฐานถุงเขียวเหนียวทรัพย์ แล้วไปทำพิธีที่วัดพระพุทธบาทสระบุรีและได้แจกถุงเหนียวทรัพย์ให้ศิษย์ของท่าน สิ่งที่คุณแม่บุญเรือนอธิษฐานแล้วกลายเป็นของหายากในตำนานอย่าง ศิลาน้ำที่ได้ทำพิธีเก็บศิลาน้ำเมื่อ สาม มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อธิษฐานให้ศิลาน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพื่อป้องกันอันตรายต่างๆการแจกศิลาน้ำมีคนไปร่วมพิธีราว สี่ร้อย คน ศิลาน้ำเป็นศิลาศักดิ์สิทธิ์เป็นที่แสวงหาของผู้คนจำนวนมาก คุณแม่ยังได้ทำพิธีชักธงชัยชนะชัยมงคลเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ทำพิธีนางกวักเมื่อ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คุณแม่ให้ซื้อทัพพีทองเหลืองมาทำเป็นนางกวัก ให้เขียนว่านางกวักเวลาตักให้จับทัพพีแล้วพูดว่า นางบุญเรือนเข้านิโรธให้พวกเราประสบความสำเร็จนางกวักกวักเงินกวักทองได้ลาภ ของแจกของท่านได้สร้างตำนานความศักดิ์สิทธิ์อีกมากเช่น เทียนอธิษฐานให้ชีวิตรุ่งโรจน์ ทำหนังสือใบโพธิ์อธิษฐานแจกในงาน ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ สามหมื่น เล่ม และพระพุทโธกลางพระพุทธรูปทองเหลืองหน้ากว้าง หก นิ้ว และแล้วก็ถึงการที่คุณแม่บุญเรือนจะวางสังขารลงในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด คุณแม่บุญเรือนเริ่มมีอาการป่วยของโรคไตหัวใจอ่อนโลหิตจางและความดันโลหิตสูง ติดต่อกันมาตามลำดับมีแต่อาการทรงกับทรุดไม่ยอมรับการรักษาของแพทย์ บรรดาศิษย์ทุกคนได้กราบอ้อนวอนท่านว่าคุณแม่บุญเรือนเคยอธิษฐานธรรมด้วยสัจวาจา รักษาโรคร้ายของลูกๆและคนอื่นให้หายได้ทำไมเล่า คุณแม่บุญเรือนจึงไม่อธิษฐานเพื่อตนเองเสียบ้าง ท่านตอบว่าถ้าท่านอธิษฐานเพื่อตนเอง ก็เท่ากับยังอยากมีชีวิตอยู่อยากมีความสุขอยากพบสิ่งใหม่ๆบนพื้นพิภพ ล้วนเป็นกิเลสท่านทำเช่นนั้นไม่ได้ บรรดาศิษย์เมื่อได้ยินคำพูดของท่านแล้ว เต็มไปด้วยความเศร้าสถานในหัวใจอย่างคาดคิดไม่ถึง มีข้อสังเกตอันสำคัญประการหนึ่งคุณแม่บุญเรือน ได้สั่งให้หยุดนาฬิกาเรือนใหญ่ไว้ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเศษทั้งสองเรือน ท่านบอกว่าหนวกหู ศิษย์ได้ทำตามที่ท่านขอโดยมิได้เฉลียวใจแต่อย่างใด และแล้วในเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาของวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมได้วางสังขารทั้งร่างจากไปอย่างไม่มีวันกลับ คำสั่งสอนอันเป็นอมตะธรรมความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่าง ที่คุณแม่บุญเรือนมอบให้อาทิตย์พระพุทโธถุงเขียวเหนียวซับข้าวตอกพระร่วง ศิลาน้ำ ของอธิษฐานยังคงศักดิ์สิทธิ์และมีอิทธิฤทธิ์ประทับความรู้สึกและดวงใจ ของลูกหลานและศิษย์อยู่อย่างลึกซึ้งแนบแน่นนานเท่านาน